เปิดบ่อดินจะเจอขุมทรัพย์นะครับ ขุมทรัพย์คือต้นไม้เยอะแยะเลยนะครับ พันรถครับ กับที่สามไร่ วิ่งไม่ไกลนะครับ รถดำเที่ยวละหกสิบ แมคโครเที่ยวละหก แมคโครเที่ยวละเจ็ดสิบ รถไถยี่สิบนะครับ รถดำได้ประมาณวันละสี่สิบห้าสิบเที่ยวนะครับ วิ่งแล้วสองวันได้สี่ร้อยรถแล้วครับ สองวันสามวันได้สี่ร้อยรถครับ สี่ร้อยกับห้าร้อย รถวิ่งสี่คันนะครับ ดินหนืดๆครับ กับต้นไม้เยอะๆ ต้นยูคาครับ ตอยูคาเพียบเลยครับ ไปกับเกือบโล ไปกับเกือบโลนะครับ แปดเก้าร้อยเมตร น้ำพันแมคโครหมดหมดเยอะกว่าเพื่อนนะครับ วันละสามพัน รถดำวันละหกร้อยครับ รถไถไม่หมดนะครับ จอดรอ เขาเทเต็มสามสี่ร้อยรถค่อยไปดันทีเดียวครับ ก็พอวิ่งนะครับ พอวิ่งเล่น ราคาก็พอทำได้ครับ ถ้าถูกกว่านี้ก็ ไม่ได้ครับ ไม่ไหวไปกับค่าน้ำมันหรอกครับ อาศัยเป็นงานเยอะเฉยๆนะครับ พันรถทำ สีห้าหกวันก็เสร็จ ก็พอเหลือบ้างครับ แต่ไม่เหลือเยอะ ถ้าจะให้ดีก็ ดีนะครับที่ตักเองครับ รถรถตัวเอง งานก็เรื่อยๆครับ รอเข้างานหลวงครับ แมคโครสองตัวออกตัวหนึ่งนะครับ คนเดียวขับสองคันครับ อันนี้ให้พ่อขึ้นขับแทนครับ ครับผม เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย